สั่งซื้อสินค้าไปสองคู่นะครับ สองคู่ก็จะเป็นสี่ชุด ชุดหน้าหลังนะครับ ได้มาแค่ชุดเดียวนะครับ ขาดอีกหนึ่งชุด ได้แค่หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ส่งขามานะครับ มีแต่ขา นี่ครับ